มา
เล็บมันแหลมอ่ะ
มานี่
ไม่
นี่ลงลงมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเรียกมานี่
ไม่กล้าบอก
เก่งมาก
หน้ามันใหญ่มากเลยตอนที่ไอ้ผ่านไป ตอนเหมือนมันร้อนนะ
หืม
เหมือนมันร้อนนะมันอ้าปาก
เดี๋ยว เอาน้ำให้มัน
อย่าไปอ้าปากอย่า
เออนี่ มันร้อนจริง
สะบัดแล้ว
แสดงมันร้อนจริงไง กินน้ำไปร้อนจริง
โอ้ยน้ำก็เด็นใส่แขนโอ๊ย
อ้าวร้อนจริงไงร้อนจริงไปแล้วกับจุ๊บเกือบไม่ทัน
ขึ้นไปบนหลังคา
เออ
อย่าลืมกลับมานะมานี่ กลับมาก่อนถึงหกโมงนะ มานี่
เออ
มานี่มานี่
มานี่ กูด เอาลงไป ลงไปฮะ อะไร
เหนียวขนฟูมากเลยตอนแรกเห็นแบบนี้ มันเหนียวนุ่ม ไม่น่าหรอกเห็นแบบ ตอนนี้
จะเข้าบ้านยัง
ที่ตื่นนอนมากเลยเหนียว ทำไมเท้ามันเป็น
มันจะเข้าบ้านยัง มันจะเข้าบ้านยัง มันจะเข้าบ้านยังมันจะเข้าบ้านยัง เอาลงไปกินนี้ดิเฮ้ย ลงมาลงมา ลงมา ลง ลงลงลง ลงไป ลงมาลงมากูด